ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนจะทุ่มหนึ่งเนาะค่ะอยู่วัดจุกกระเชอเนาะค่ะพี่น้องมาไหว้บารมีหลวงพ่อช้างเนาะค่ะอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะค่ะก็อาจสิเรียกยากแน่เนาะค่ะพี่น้องก็ขออนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญที่เจี๊ยบไปเฮ็ดมามื้อนี้เนาะค่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนพี่น้องทุกๆคนที่ติดตามเจี๊ยบเนาะค่ะขอให้มีโชคลาภประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะค่ะพี่น้องอนุโมทนาสาธุบุญค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบกะมาทำบุญเนาะค่ะอยู่วัดจุกกระเชอเนาะค่ะมาขอแนวทางขอพรขอเบิกทรัพย์จากท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะพี่น้องกะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะในการทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะแค่อนุโมทนาสาธุบุญเฮากะได้บุญเท่าๆกันพร้อมๆกันเพราะว่าโตเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องยินดีที่จะอนุโมทนาสาธุบุญที่เจี๊ยบได้เฮ็ดทุกๆบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะเพราะว่าเจี๊ยบถือว่าพี่น้องทุกๆคนที่มาเห็นคลิปณตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องเฮาย่อมมีบุญสัมพันธ์กันอย่างแน่นอนเนาะค่ะฮักกันแพงกันไว้เนาะค่ะพี่น้องอย่าเกลียดอย่าซังกันเนาะค่ะบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้องพามาเบิ่งเนาะค่ะโชคดีร่ำรวยค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เดินทางไปหลายวัดหลายสถานที่เนาะค่ะก็อาจสิเสียงบ่ค่อยมีเนาะค่ะก็บ่สบายนำเนาะค่ะพี่น้องก็อาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดีขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะค่ะพี่น้องใกล้จะหายแล้วเนาะค่ะเพียงแค่เวลาเว้าเจี๊ยบก็อาจจะบ่มีเสียงเนาะค่ะก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะข้างหลังข้างหน้าเนาะค่ะบ่แม่นข้างหลังขออภัยค่ะข้างหน้าก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะพี่น้องปู่เวสของเฮาเป็นหยังเจี๊ยบคือบ่เข้าไปไหว้เพราะว่าตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบจะรอหลังสองทุ่มเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามเจี๊ยบก็น่าสิรู้ว่าเจี๊ยบจะไหว้ปู่เวสอ่าหลังสองทุ่มเนาะค่ะอันนี้ศรัทธาของเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องไหว้ตอนกลางคืนคำอธิษฐานเฮามันสิแฮงเนาะค่ะพี่น้องบารมีปู่เวสจะแรงเนาะค่ะตอนกลางคืนเนาะค่ะพี่น้องก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะเว้าไปเว้ามาเสียงก็บ่ค่อยมีค่ะขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องฝากติดตามทุกๆคลิปที่เจี๊ยบลงแน่เนาะค่ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดที่กำลังท้อแท้อยู่เจี๊ยบก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะค่ะพี่น้องขอผลบุญที่เจี๊ยบได้เฮ็ดมาเนาะค่ะส่งต่อไปหาพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังท้อณตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องสู้ๆเด้อพี่น้องมันบ่มีปัญหาใดที่เฮาแก้บ่ได้จงแก้อย่างมีสติแล้วก็ปัญญาเนาะค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องฮ้อนก็ให้พี่น้องอ่าลองปฏิบัติทำบุญสร้างบารมีเบิ่งเนาะค่ะสวดมนต์มื้อละเล็กมื้อละน้อยแล้วก็นั่งสมาธิกรรมฐานมื้อละเล็กมื้อละน้อยเนาะค่ะศีลทานสมาธิชีวิตเปลี่ยนอย่างแน่นอนค่ะพี่น้องศีลก็คือศีลห้าเนาะค่ะถือได้ชีวิตก็เปลี่ยนค่ะสมาธิก็คือการนั่งเจริญภาวนาเนาะค่ะทานก็คือการให้ทานทุกสิ่งอย่างเนาะค่ะพี่น้อง แค่นี้ค่ะพี่น้องชีวิตเปลี่ยนอย่างแน่นอนบรรยากาศยามมื้อแลง ลมพัดเย็นสบายค่ะพี่น้องก็เลยมาอัดคลิปทักทายพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะแนวทางงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องให้สังเกตเลขปู่ เวสสุวรรณหรือท้าวเวสสุวรรณวัดจุกกระเชอแล้วก็บารมีปู่เจ้าสมิงพรายหรือว่าปู่ฤาษีหน้าเสือของเฮาเนาะค่ะพี่น้องแห่งเขาชมพูมาเบิ่งว่าตัวเลขนำโชคนำลาภตัวใดจะตรงกันเนาะค่ะพี่น้องร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะเพราะว่าเงินถูกหวยมันบ่แม่นเงินเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบอยากให้พี่น้องทุกๆคนถูกแต่ว่าพี่น้องก็ต้องปฏิบัตินำเนาะคนเฮาเนาะค่ะพี่น้องบ่มีไผปฏิบัติแทนเฮาได้เนาะค่ะศีลทานสมาธิชีวิตมันเปลี่ยนอยู่แล้วค่ะพี่น้องเจี๊ยบเว้าเสมอว่ากรรมบ่มีไผเฮ็ดแทนได้บารมีก็บ่มีไผเฮ็ดแทนได้เนาะค่ะพี่น้องปฏิบัติเอาค่ะอยากได้กรรมดีหรือกรรมชั่วพี่น้องเลือกได้ด้วยตนเองเนาะค่ะพี่น้องคนที่ท้ออยู่เจี๊ยบรู้ว่าตอนนี้จิตใจมันก็ย่ำแย่เนาะค่ะพี่น้อง อ่าเชื่อไว้ค่ะพี่น้องมันบ่มีไผช่วยเฮาได้นอกจากตัวเฮาเองเนาะค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ตัวเองหันมาฮักเจ้าของให้มากๆเพราะว่าคนอื่นมันบ่ฮักเฮาส่ำเฮาเนาะค่ะพี่น้องเกิดมาเนาะพี่น้องตายไปก็ตายผู้เดียวค่ะพี่น้องบ่มีไผมาตายนำเฮาอย่างแน่นอนค่ะพี่น้องจงสู้ค่ะตนเป็นที่เพิ่งแห่งตนพี่น้องเจี๊ยบท่องคือกันว่าตนเป็นที่เพิ่งแห่งตนเจี๊ยบกะบ่มีหยังจะอ่าให้พี่น้องเนาะค่ะนอกจากบุญกุศลเนาะค่ะแล้วก็คำเว้าที่จะบอกว่าให้สู้เอาค่ะพี่น้องเจี๊ยบเชื่อว่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออกอยู่แล้วค่ะพี่น้องจะออกไปในทางที่ดีหรือทางที่บ่ดีก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องเฮาเลือกได้ค่ะโตเฮานี่พี่น้องเลือกได้เสมอว่าเฮาจะก้าวเดินไปในทิศทางใดเนาะค่ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างให้คิดเสียว่าที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเฮามันล้วนแล้วแต่มาจากผลกรรมเนาะค่ะกรรมดีกรรมชั่วเลือกเฮ็ดเอาเลยพี่น้องมันมีผลต่อชีวิตเจ้าของอยู่แล้วมันบ่มีผลอ่า ศาสตร์ใดเนาะพี่น้องศาสตร์นี่ล่ะศาสตร์ที่เห็นเห็นกันอยู่นี่ล่ะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งยามมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้อง เลือกที่จะไหว้กลางคืนเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความเชื่อเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดติดตามแรกๆก็น่าสิเข้าใจดีเนาะค่ะว่าเป็นหยังเจี๊ยบคือต้องมาสักการะท้าวเวสสุวรรณตอนกลางคืนอย่าลืมค่ะย้ำอีกทีค่ะสังเกตเลขปู่เจ้าสมิงพรายหรือว่าปู่ฤาษีหน้าเสือแห่งเขาชมพูกับ ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะท่านปู่เวสของเฮาเนาะค่ะวัดจุกกะเชอเนาะค่ะพี่น้องอาจจะเอิ้นติดหรือว่า อ่าเว้าติดเว้าขัดเว้าบ่ถูกแหน่ก็ขออภัยเนาะค่ะเสียงบ่ค่อยมีพี่น้องขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเพราะว่าก็ สภาพร่างกายก็บ่ทันเต็มร้อยเนาะค่ะตอนนี้เดี๋ยวมื้ออื่นค่ะเดินทางไปวัดเขาน้อยแล้วก็วัด ระหาดไร่เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดว่างก็สามารถไปเจอกันได้ข่อยหั้นบ่พี่น้องจะแม่นอยากให้หมู่เจ้าถูกเลข อีหลีข่อยรู้ว่าความจนแล้วก็ความทุกข์มันเป็นจั่งใดข่อยนี่ข้าวบ่มีจะกินก็ เคยมาแล้วประสบปัญหาชีวิตทุกสิ่งอย่างลำบากแบบสุดๆก็ เคยมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็ประมาณนั้นกว่าจะฟื้นมาได้ก็ต้องใช้เวลาเนาะค่ะในการปฏิบัติแล้วก็การอ่าพัฒนาชีวิตตัวเองก็สิบปีเต็มค่ะที่ปฏิบัติแล้วก็พัฒนาชีวิตกว่าจะมาถึง จุดนี้ได้เพราะว่าข่อยก็อายุหลายแล้วเนาะ หลายคนถามมาว่าข่อยอายุเท่าไหร่ข่อยอายุสามสิบสามแล้วพี่น้องเฒ่าแล้ว แต่ข่อยก็เป็นคนที่แบบเงินค้ำก็บ่ได้หลายอิหยังแต่ก็บ่ถึงกับว่าลำบากเนาะค่ะพอมีกำลังทำบุญก็ได้จากมา ขออภัยค่ะได้โชคเจ็บคอแน่เนาะพี่น้อง ได้มาจากโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องเงินที่ข่อยมาทำบุญเนาะค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะโชคลาภแล้วก็มาจากหน้าที่การงานข่อยเนาะค่ะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเงินที่จะทำบุญเนาะค่ะบ่ได้ร่ำรวยค่ะพี่น้องเจี๊ยบเป็นคนอ่าลูกแบบ ลูกชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้องหาเช้ากินค่ำบ้านก็ บ้านก็เช่าเขาอยู่เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าเขาบ่ได้ซื้อค่ะเพราะว่าเอามาแต่อุบลเนาะค่ะว่าเพราะว่าอยู่บ้านเฮ็ดนาขายข้าวอยู่แล้วเนาะค่ะก็บ่ได้ซื้อข้าวเนาะค่ะพี่น้องก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องสู้ค่ะพี่น้องทุกสิ่งอย่างค่ะมีปัญหาที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้องเฮาผ่านไปได้โดยตัวเฮาเองค่ะจำไว้ค่ะพี่น้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเจี๊ยบคือกันค่ะท่องไว้เสมอค่ะพี่น้องข่อยรู้อยู่ว่าความลำบากมันเป็นจั่งใดหวยข่อยนี่อยากให้สู่เจ้าถูกอยู่แล้วแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับผลบุญเจ้าก็ต้องปฏิบัตินำค่ะพี่น้องก็เข้าใจตามนั้นเนาะค่ะเพราะว่าถ้ามื้อหวยออกมาถ้าสมมุติว่าหวยบ่เข้าสิได้บ่ต้องทักด่าคนที่เขาให้เนาะค่ะก็บ่ได้มีแต่เจี๊ยบผู้เดียวดอกค่ะคนที่เขาให้โชคให้ลาภเขาอยากให้ถืกแต่เจ้าก็ต้องมองในตัวเจ้าว่าเจ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาหรือยังหรือว่าเฮ็ดสิ่งที่ถูกที่ควรหรือยังเนาะค่ะพี่น้องก็จะประมาณนั้นปกติแล้วเป็นคนมักอยู่ใกล้น้ำเนาะค่ะเพราะว่าเชื่อว่าเป็นดินแดนของปู่นาคราชเนาะค่ะพี่น้องมักมาอธิษฐานจิตอยู่ดีเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้นล่ะค่ะขอให้ทุกคนเนาะค่ะโชคดีเนาะค่ะพี่น้องร่ำรวยประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงเนาะค่ะเดือนหน้างวดหน้าเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบจะเดินทางไปสักการะปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะกะสิมีคลิปแล้วก็โชคลาภนิดๆน้อยๆให้พี่น้องเนาะค่ะค่ะพี่น้องสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีแล้วก็กรรมที่เฮาเฮ็ดมาเนาะค่ะพี่น้องทุกสิ่งอย่างกรรมดีกรรมชั่วเลือกเอาค่ะเฮาเลือกได้เฮ็ดได้ค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ